สวัสดีครับ วันนี้มาตามดูการเจริญเติบโตของต้นคูนนะครับ ฝักคูนที่นี่ค่อนข้าง ใหญ่แล้วนะครับ เป็นฝักคูนที่ตำบลลานดอกไม้ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เป็นต้นไม่ใหญ่นะครับ ต้นไม่ใหญ่นะครับ ต้นแค่นี้เองนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาอีกประมาณสัก2 เดือนกว่านะครับ ถ้าต้นขนาดนี้ครับ จะแก่พร้อมเก็บนะครับ ประมาณสัก2 เดือนนะ50 วันประมาณ60 กว่าวันนะฮะ ท่านใดที่สนใจนะครับ จะเก็บมาขายติดต่อมาได้เลยนะครับ ทีมงานรอรับสายอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ น้ำพุ พระร่วงนะครับ น้ำพุพระร่วงนะครับ บ่อน้ำร้อน บ่อน้ำพุร้อนนะครับ พระร่วงนะครับ ที่อำเภอตำบลนะฮะตำบลลานดอกไม้ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นนู้นนะครับ ต้นไม่โตนะครับ ต้นนี้กำลังออกดอกนะครับ ต้นนี้กำลังมีดอกให้ชม มาต้นนี้นะครับ ต้นนี้ฝักไม่โตนะครับ เป็นฝักเล็กๆนะครับ แต่เต็มต้นเลยนะครับ เป็นฝักเล็กๆเป็นฝักเล็กๆจะมีเยอะนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามนะครับ อีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามเป็นฝักค่อนข้างใหญ่นะครับ เป็นฝักค่อนข้างใหญ่แล้วนะครับ โตแล้วนะครับ ก็ยังมีฝักเก่าอยู่นะครับ เพราะ ชาวบ้านในพื้นที่อาจจะไม่รู้คุณค่านะครับว่า ฝักคูนสามารถนำมาขายให้เราได้นะครับ ก็เลยไม่มีการเก็บฝักเก่าก็ยังอยู่คาบนต้นอยู่เลยนะครับ ฝักใหม่ก็เริ่มออกแล้วนะครับ ยังไงท่านใดที่สนใจที่จะเก็บเอามาขายนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เน้นเป็นโทรเข้ามาแล้วกันนะครับ 063 469 6598 นะครับ เดี๋ยวเราไปสำรวจที่อื่นต่อนะครับ สวัสดีครับ